เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ขอให้อิทธิฤทธิ์ตรงนี้เปิดที่เปิดทางเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิตรงนี้ขอให้แต่สิ่งดีๆมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก่อ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับโอ้ยครับ ว่าแต่สิบ่มีคนถือก็ถือว่าถือครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคนที่เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงครับเนาะนี่คือเป็นแนวทางนี่ครับมาสอบถามคุณแม่ประนอมครับเนาะครับสวัสดีครับแม่ประนอมครับ
สวัสดีจ้ะโชคดีนะ
เอ๊ะ แม่ประนอม
ค่ะ
ที่เรามาขอไม่ว่าจะเป็นหลักกิโลหรือว่าตรงศาลแม่ฮันนี่ที่ขอได้ก็คือ12และ22เป็นเช่นไรเขาถึงถือ32กัน
งวดนี้ก็บอกเขาว่า22ซื้อ22กับ21บอกเขาเนี่ยเขาว่าเลขแม่ฮันนี่นี่ต้องตัดขึ้นและตัดลง
อ๋อ
ต้องขึ้นแต้มหนึ่งเพราะแม่ฮันนี่ก็จากไป32ปีนะคนเขาก็มาทบทวนเขาดูในนั่นนะ
โอ้ ครับ ครับ
ก็ถามว่าถามคนนี้บอกว่าแม่ฮันนี่ตายไปจากปีแล้ว32 ปีแต่ก็เลข 22ที่จับได้หลักกิโลกับที่ชินบาร์เบอร์
โอ้ แม่นี่จากไป 32 โอ้ถือว่าแนวทางของแม่ให้ถูกเนาะ
32 ปี ค่ะ
อัศจรรย์ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
22เป็นวันเกิดของแม่ฮันนี่
ใช่
แต่ว่าท่านผู้ชมฉลาด
ค่ะ
ก็ไปพลิกขึ้นมาอีก
ขึ้นพลิก จ้ะ
ขึ้นซื้อลงแต้มซื้อขึ้นแต้ม
จ้ะ จ้ะ
โอ้ถือว่าแม่ฮันนี่ให้แนวทางถูกครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ถึงสิบ่ถือเป๊ะๆแต่ว่าแกก็ให้แนวทาง
จ้ะ ได้งวดที่แล้วก็ได้งวดนี้ก็ได้จ้ะก็ถือว่าชีวิตก็ โอเคอยู่นะ
แสดงว่าแม่ฮันนี่งวดที่แล้วก็ถือว่าให้เนาะ
จ้ะใช่
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับ เมื่อแม่ฮันนี่ให้เรียบร้อยนะครับเนาะก็ต้องแก้บนแล้วครับเพราะว่าบนไว้ว่ากสิมา นำดอกไม้ธูปเทียนมา
จ้ะ
ถวายมาให้กับแม่ฮันนี่พวกน้ำเปล่าน้ำยังแล้วก็สิมาร้องเพลงมาล่ำถวายเพิ่นคือเก่า
เก่า จ้ะ จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากให้คุณแม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงครับเพิ่นแก้บนให้ครับแก้บนให้เสร็จแล้วก็จะให้คุณแม่ประนอมขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลย
จ้ะ
ครับคืองวดประจำวันที่16เดือนพฤศจิกายนปี67ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าคุณแม่เพิ่นให้แนวทางถึงนะครับเนาะ สำคัญว่าเฮาสิเอาเป็นหรือว่าเอาไม่เป็นแค่นั้นครับท่านผู้ชมครับ
มันก็อยู่ที่โชคชะตาของคนเราแหละเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตัวไหนแต่เพื่อนมาเพื่อนก็ให้เป็นหลักร้อยที่ว่าหลักร้อยอยู่ตรงข้างหน้าเนาะแต่เราทุกคนก็ไปตัดเล่นเนาะ
ครับ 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 อื มครับ ครับ
ก็คือว่าล่ะโชคชะตาคนเฮาทุกคนเนี่ยก็อยากให้ถูกพี่ชินอยากให้ถูกเหมือนกันเนาะ
อืม ครับอยากให้ถูกกันทุกคน
ใช่อยากให้ถูกกันทุกคน
แต่ว่าคนจะถูกหรือไม่ถูกบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเนาะ
ใช่กำมะหยี่นี่นะเดี๋ยวเอาให้แม่ฮันนี่ไง
ครับ
มันมีกระเป๋าเงินด้วยนี่ไง
อ๋อครับ
เอาเงินใส่แม่ฮันนี่สีสาร
ครับท่านผู้ชมครับนี่เขาเรียกว่าการทำบุญเนาะครับเนาะ
เป็นกำลังใจ จ้ะ เพิ่นให้เฮามาเฮาก็ให้เพิ่น
อืม
เพิ่นย้อนให้โอเคให้เป็นผ้ากำมะหยี่สวยด้วยนะคะ
โอ้สวยมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงนะครับเนาะ
จ้ะมีกระเป๋าใส่เงินด้วยนี่ไง
โอ้ครับมีกระเป๋าใส่เงินให้กับแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะ
ใส่เงินให้เพิ่น สวยมาก ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถือว่าแม่ให้แนวทางถือครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าถูกตรงๆไหมก็ไม่ตรงครับ
ไม่ตรง
แค่ว่าแม่ฮันนี่ก็ให้ไปขึ้นไปลงเอาผมคิดว่านะแต่ถือว่าเป็นแนวทางที่ ถือว่าตรงครับแนวทางสุดยอดครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนำคุณแม่ประนอมไปเฮ็ดพิธีนะครับเนาะ ไป แก้บนครับแก้บนแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งการแก้บนวันนี้ก็เป็นการแก้บนที่ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ แก้บนให้แม่ฮันนี่เรียบๆง่ายๆครับท่านผู้ชม
ชุดนี้ก็แขวนตรงนี้ข้างหน้านี่ นี่นะสวยละสวยมาก สวย
สำหรับชุดแก้บนวันนี้เป็นชุดกำมะหยี่สีแดงครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดกำมะหยี่แล้วกระเป๋าแล้วก็ใส่เงินให้กับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาครับท่านผู้ชม
อยู่กับบุญและวาสนา สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้องค์ดำองค์ยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานเมื่อนี้กับ ชีวิตของทุกคนก็ให้รุ่งเรืองเหมือนแสงธูปและแสงเทียนทำอะไรไม่มีวันดับเหมือนแสงไฟนะคะขอได้แต่สิ่งดีมากมีสีสุขร่ำรวยชีวิตคนเฮากับมีขึ้นมีลงเหมือนแสงพระอาทิตย์ มีสว่างแล้วก็มีมืดเนาะทุกคนก็อย่าคิดร้ายถ้าบุญบารมีถ้าโชคลาภหรือบุญเฮามีบุญเก่าเฮามีเฮาก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีทุกแม่นอมก็แม่ฮันนี่ก็อยากให้ทุกคนได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเพิ่นก็อยากให้ได้คือกันแต่อยู่ในชีวิตของคนเราบุญวาสนาของเรามันก็อย่างว่าน่ะล่ะถึงสิจับให้ยื่นใส่มือบางคนก็บ่เอาเนาะขอขอบคุณในสิ่งที่ดีนะวันนี้ขอให้ปังๆ นะ
ตอนนี้นะครับเนาะคุณแม่ประนอมก็ได้จุดธูปครับ จุดธูป เพื่อสิอัญเชิญครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะให้มารับ เครื่องไหว้ ในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณแม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงครับก็ได้ อธิษฐาน จุดเป็นเลขธูปขอจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 ปี 67 ครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้แม่ฮันนี่จะให้ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้แต่อธิษฐานให้แม่ฮันนี่ขอให้ตรงๆไม่ให้ขึ้นให้ลงเด้อแม่เด้อ งวดที่แล้วแม่ให้ขึ้นเนาะแต้มเดียวครับท่านผู้ชมครับ
จ้าแต้มเดียว
จาก22เป็น32
ฟัง สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ชีวิต แต่ละคนครอบครัวขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคนเฮากับเดือนพฤศจิกาก็เข้ากับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะยังอีกเดือนนึงกับเดือนธันวากับสิ้นปีขอทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเมื่อนี้กับน้ำแดงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นกินแล้วกะนี่กะสิกินคือเก่าเนาะขอให้พลังเสียงของฮันนี่ศรีอีสานวันนี้ขอให้เขียน3ตัวตรงๆเด้อในเลขธูปหยิบลูกปิงปองก็ให้ได้2ตัวตรงๆเหตุจังใดก็ให้ได้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ได้แต่สิ่งดีๆถ้าจะให้เลขอายุวันนี้เลขอายุเนาะเลขอายุก็เลขวันเสียชีวิตถ้าในธูปตัวนี้ถ้าออกตัวไหนก็ให้ซื้อตัวนั้นนะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย วันนี้ น้ำที่ดื่มก็ให้เจ้าที่เจ้าทางกินด้วยองค์พระแม่ธรณี ที่เหลือเราก็กินเหมือนเดิมขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้กับเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิหรือพระภูมิตรงนี้จะเปิดที่เปิดทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้กับมาขอโชคลาภผู้เก่าเนาะขอกับน้องพินสุพินเหตุวิจิตรวันนี้ขอให้ปังปังเฮงรวยธูปตัวนี้แหละขอให้ได้3ตัวตรงๆนะคะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ครับท่านผู้ชมครับหมดขวดเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภ กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะ คุณแม่ประนอมเพิ่นก็จะได้ ล่ำแก้บนครับจักสองก่อนล่ำนะครับเนาะ
จ้ะ
ล่ำแก้บนให้แม่เสร็จแล้วจะได้ขอโชคขอลาภต่อไปเลย
จ้ะ
เมื่อนี้กับเฮาก็มาขอโชคลาภตรงกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเหมือนเดิมเนาะกับปู่ดำตรงนี้ก็ขอให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภงวดเมื่อกี้เนี่ยก็มีคนถูกหลายแล้วค่ะเพิ่นเห็น22แล้วก็21เพิ่นก็มาซื้อขึ้นแต้มหนึ่งเนาะวันที่22ตุลาคมเกิด เสียชีวิตวันที่21อายุ21ปีอายุ53ปีบางคนมันก็บอกว่าแม่ฮันนี่มันจากไป32เพิ่นก็ต้องให้32เนาะบางคนมันก็ซื้อ อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ น้องเคยมันยิบลอตเตอรี่ไว้ให้เพิ่นก็เอาว่าพี่ถูกนะ32แต่ว่าจะซื้อเลข2ตัวล่างแบบใต้ดินเพิ่นก็ว่าเลขมันอั้นมันก็เลยบ่ซื้อแต่งวดนี้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยงวดนี้ก็ให้ปังๆให้ตัวใดกะ ทุกคนก็เสี่ยงโชคลาภได้เนาะกะจังว่าล่ะคนเฮาแม่นไทยก็อยากได้โชคลาภอยู่ที่บุญวาสนาบารมีบางเทื่อจับให้ลอตเตอรี่ยิบให้เพิ่น32เพิ่นก็บางคนก็ยังบ่เอายิบให้37เพิ่นก็ยังบ่เอาก็อยู่ที่บุญวาสนางวดนี้ก็ให้ได้3ตัวตรงๆ2ตัวล่าง เมื่อนี้ก็สิมาลำแก้บนของเพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็มีแต่เพลงเพิ่นนี่แหละเนาะในใจของเฮา เราทำมาหากินตรงนี้เวลาเราได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆเราก็ยกบารมีเพิ่นตรงนี้ขอได้แต่สิ่งดีๆมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย ละสายฝนลินน้ำย้อย ตกคำย้อยดอกมะม่วง ดอกจำปา มันกำลังสีร่วงฤดูแรงก็ผ่านไป ฤดูฝนลำไพรสีแทนที่เข้ามาหา ข้าหนึ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม ลาได้งานทำไก่บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดีเอาพาเสียมันเดือดร้อนไปขัดของ โซ ทินไทยห่วงหลายเด้ คนงาม สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ขอให้อิทธิฤทธิ์ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย เมื่อนี้ก็สิขอเสียงเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะมันก็เป็นบทเพลงของเพิ่น เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเมื่อรักเขาข้างเดียว เลี้ยวบางนาคนต่อนี่แวว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นละชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมักมันเหลือแห้งตั้งตามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเจยมันได้เอาเหลือจังแม่นเสียแรงน้อง ได้สู่ขอกายัง ห่าง สาธุสาธุสาธุขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะวันนี้เลขธูปก็เลข9ขึ้นมาก่อน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เลขธูปนะครับเนาะกำลังโผล่ครับแต่ก่อนสิไปดูเลขธูปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภ กับแม่นี่ครับเป็นลูกปิงปองนะครับเนาะเป็น2ตัวและ3ตัวครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราก็จะมาหยิบโชคลาภตรงนี้เหมือนเดิมนะคะจะเอา2ตัวก่อนเด้อขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอตรงนี้แหละตรงหน้าศาลเก่าของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะขอให้พลัง ศาลหรือปู่ดำคุณยายปากแดงนิมิตสิ่งโชคลาภให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยก่อนปีใหม่นี่กะให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆเด้อแม่เด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยกับคนคนนี้ พี่ชินเพิ่งก็อยากให้ทุกคนได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเนาะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆปาฏิหาริย์จงมีจริงวันนี้ขอเลข2ตัวก่อนนะคะ
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นี่แหละขอตรงนี้ ศาลเก่าเราก็ยังคิดถึงอยู่ สังกะสีแผ่นนี้น่ะมันสิปลิวปังปังปังตลอดแผ่นนี้มันอยู่ด้านโน้นเนาะ
ครับ
ด้านนี้มันจะแบบบ้านมันผุพังเขาก็มาเห็ดใหม่
ครับ
หรือมาทำใหม่ก็ยังคิดถึงอยู่ตั้งแต่เขาอยู่ผู้เดียวตั้งแต่แม่นอมนี่แหละ อยู่คนเดียวตั้งแต่ศาลตรงนี้ขายลอตเตอรี่ขายพวงมาลัยยืนอยู่คนเดียวตลอด3 ปีเต็มๆเลยแหละอยู่ตรงนี้
ครับ
วันนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆนะคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลข2ตัวครับ ตัวแรกครับ
เลขศูนย์เลขศูนย์
เป็นเลข 0ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข0ครับ
จ้ะเลขศูนย์
ครับงวดประจำวันที่16นะครับเนาะ
ศูนย์มาแล้วนะ เลขศูนย์นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข0นะครับเนาะสำหรับตัวแรกครับ
จ้ะตัวที่สองนะ
ครับตัวสุดท้ายแล้วนะคุณแม่นอม
จ้ะ ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวย สีเบิ้ลหรือสีหามกะให้ยิบ
ผู้ชมครับตัวสุดท้าย เอาละครับท่านผู้ชมครับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับตัวสุดท้ายครับมาลุ้นกันว่า คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพื่อจะให้ตัวใดครับงวดประจำวันที่16ครับเดือน11ปี67ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อนี้มางวดเมื่อกี้มันออก44แต่ปาฏิหาริย์จึงมีจริง
ว่า
มื้อนี้เพิ่นก็ให้เลขซ้ำกับดีดขึ้นดีดลงอ่ะชีวิตคนเฮาเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นเลข4ครับท่านผู้ชมครับ04โอ้โห แสดงว่าแม่ให้ตัวนี้นะครับเลข2ตัวก็คือ04ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาเนาะ
ค่ะใช่
ครับเลขสวยงามบ่แน่ครับเพราะว่างวดที่แล้วออก044งวดนี้อาจจะมา04เลข2ตัวครับท่านผู้ชมครับลองไปพิจ
บนแน่เลยนะใช่สวยนะ เหมือนปาฏิหาริย์นะชินเลขมันจะวิ่ง
วิ่งอยู่แถวนี้
ใช่เลขแม่ฮันนี่เห็นบ่เหมือนกับ26ก็ยิ่งมาออกอีกนะตัวนี้
วิ่งไปวิ่งมา
ใช่
คือยังไม่ไปไหน
จ้ะ
ยังให้ตัวเดิมๆเพียงแต่ว่า2ตัวงวดนี้เป็น
จ้ะ จ้ะ 04จ้ะถือว่าชอบอยู่นะเลข 004เนี่ยจ้ะ
04ไม่ใช่32แล้วคราวนี้ ครับ 04ครับท่านผู้ชมครับ
ต่อไปก็
ต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่ง3ตัวบ้านเฮาเรียกว่าเลขบน
3ตัว จากเลขบน
เลขบนจะขอ ทั้ง3ตัวเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้แม่ คุณยายปากแดงอธิษฐานขอให้เนาะครับเนาะ
วันนี้ก็มาขอโชคลาภกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงกับแม่ฮันนี่ศรีสารกับสาครสอนรักกระดวงวิญญาณของน้องตัวนั้นที่เพิ่นเสียไปตอนนะรถชนเพิ่นตายถ้าปาฏิหาริย์ตรงนี้จริงเพิ่นได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอได้แต่สิ่งดีทุกคนก็ขอได้โชคลาภมาพบในชาตินี้ขอได้แต่สิ่งดีเบิกบุญเก่ามาใช้บุญใหม่ ไปบุญเก่ามาเรื่อยๆบุญเก่าบุญใหม่มาไปเรื่อยๆนะขอให้ได้3ตัวตรงๆปาฏิหาริย์ตรงนี้จริงคิดตรงนี้ก็ขอให้สุพินเหมิจิตซอยเอ้ยในเด้อซอยทุกคนซอยปลดทุกปลดยากซอยทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ๆโตๆขอให้ปังๆ16พฤศจิกายนนี้ให้รวยๆ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เลข เดี๋ยวรู้เลยแล้ว ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับเลข3ตัว มาลุ้นกันครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับงวดประจำวันที่16เดือน4ครับสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ โอ้
อย่าตกใจไปเลยไม่ให้หยิบ2ลูก
ครับ หยิบขึ้นมาพร้อมกัน2ลูกครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเป็น96ครับท่านผู้ชมครับเป็น96
นะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลข3ตัวครับเนาะเหลือแค่ตัวสุดท้ายครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนสิมาขอกับแม่ฮันนี่ตัวสุดท้ายครับเสกคุณแม่ประนอมครับ ลองถวายอีกหนึ่งเพลงครับเพื่อจะให้แม่ฮันนี่เพิ่นเมตตาและก็สงสารครับเพราะว่าแม่ฮันนี่ชอบฟังเสียงเพลง
จ้ะให้ได้ จ้ะ
ตัวสุดท้ายก่อนจะมารู้กันครับมาฟังเพลงแม่ฮันนี่ซึ่งคุณแม่ประนอมหรือแม่ยายปากแดงสิลองถวายอีกเพลงหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
เหลือแค่ตัวเดียวครับ
จ้ะเหลือแค่ตัวเดียว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
จากมื้อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้บอกเพื่อนอยู่แล้วว่าสิให้เลขวันเสียชีวิตหรือวันอย่างก็ขึ้นในธูปหรือจะให้เลขตัวไหนก็ขอให้ได้3ตัวตรงๆตรงนี้ตรงนั้นก็ให้ได้แบบเขาซับขึ้นซับลงเนาะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆธูปตัวนี้ก็สวยมากนะงวดนี้เป็นเลขแบบในใจอะเลขของแม่ฮันนี่ศรีสารขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเมื่อนี้เฮากับสมาครับฐานของเพลงแม่ฮันนี่ศรีสารเนาะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
ครับท่านผู้ชมครับก่อนสิมาลุ้นตัวสุดท้ายนะครับเนาะคุณแม่ประนอม หรือว่ายายปากแดงครับก็สิได้ลองถวายอีกเพลงหนึ่งครับก่อนสิจับลูกสุดท้ายครับ มาลุ้นกันนะครับว่าลูกสุดท้ายสิเป็นตัวหยังครับ ครับตอนนี้คุณแม่ประนอมก็ ขอให้ แม่พระธรณีนะครับเนาะเปิดโชคเปิดลาภครับ
จ้ะ ใช่เปิดโชคเปิดลาภ
สาธุสาธุ
ขอให้เสียงเพลงกับขอให้ม่วนๆในหูทุกคนนะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข
ครับเพลงสุดท้ายครับก่อนสิขอตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ คุณแม่ประนอมก็ได้ยกมืออธิษฐานสาธุครับ งวดนี้ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อ
เพื่อนก็ชอบเพลงนี้เนาะเพื่อนก็บอกว่าให้ร้องให้เอื้อยให้เอื้อย
ครับ
ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร้องได้ท่อนหนึ่งสองท่อนก็ร้องไปเด้อลูกเด้อเพื่อนบอกว่า ละเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิสิว หลอกให้น้องแต่งสุดสีโกโก้ไว้ค่อยท่าเท่าแก่มัง แลมสองคำแล้วนะ อายไปอยู่ทางใด ละสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำสำบ่ น้องว่าเขาว่าใช้ไปมันสาวพนวลกำขอนแก่น ละสาวชุมแพในนางแงนคอยท่าตั้งครึ่งเดือน
รวยๆเฮงๆนะคะ
ครับ
จ้ะวันนี้เราจับ
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากคุณแม่ประนอมได้ร้องเพลงให้กับแม่นี่ครับ วินาทีสุดท้ายครับเหลือแค่ตัวเดียวครับ
จ้ะ
มาลุ้นกันตัวสุดท้ายว่าสิเป็นตัวไหนนะครับเนาะ
จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับเลข3ตัวตัวสุดท้ายแล้วครับ
สาธุเด้อสิ่งที่ถูกสิ่งนี้เอ้ยก็มาขอโชคลาภเอ้ยบ่ได้ขอคนเดียวนะขอให้ทุกคนได้กินได้ยากนะช่วยชีวิตทุกคนขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข แม่อิ่มเราก็อิ่มลูกอิ่มแม่ก็อิ่มขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอให้ปาฏิหาริย์ตรงนี้จงมีจริงนะปู่ดำกับคุณยายปากแดง
ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายแล้วครับ96ลุ้นกันครับว่าจะเป็น96ยังครับท่านผู้ชมครับ96อะไรเนาะสาธุสาธุคุณแม่ตรงๆเด้อคุณแม่เด้ออย่าให้แปร1เป็น7 7เป็น1 6เป็น9 9เป็น6เด้อคุณแม่เด้อให้ตรงๆกันเลยคุณแม่ครับ เอาละครับหน้าที่สุดท้ายครับเป็นเลข5ครับ เลข3ตัวแม่ให้ก็คือครับ965ครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับคันท่านผู้ชมสิไปตัดเด่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
อาจจะเป็น6556 9559 ก็ได้ครับ
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลข ปิงปองจากแม่นี่ครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับไปลุ้นเลขธูปครับ
แรงทุกงวดนะ95ก็ใช่ไปรุ่น
ครับเป็นลุ้นเลขธูปครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เลขธูปครับมาแล้วครับเอาละครับ
เอาละครับบัดนี้
912ครับ
อืม
ชัดเจนนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ อุ้ย912 1221มาอีกแล้ว
ใช่เลขวะ
งวดที่แล้ว 32โอ้สาธุแม่นี่ขอให้ออกตัวนี้เด้อ912เนาะ
ใช่ จ้ะสวย
เพราะว่ายังครับเพราะว่า2112นี่ ตรงกับ อายุแม่นี่ที่เสียชีวิตเนาะอายุ21ปีครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ จ้ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขถูกครับคุณแม่ประนอมก็ได้ขอจากแม่ฮันนี่เป็นที่เรียบร้อยครับ และก็ได้ร้องเพลงแบบมันนี้ร้องม่วนแห้งครับคล้ายๆว่าแม่ฮันนี่ คือสิเข่าสิงหลังแม่ประนอมครับเพิ่นค่อยได้ร้องม่วนแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับเนาะว่าวันที่16เดือน11ปี67นี้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจะให้จะได้ครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่16คุณแม่ประนอมเอ้ยเดือน11ปี67นี่คุณแม่คือให้งามแท้
ค่ะ
เลขปิงปองเพิ่นให้
จ้ะ
965สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
สวยมาก จ้ะ
965ส่วนเลขล่าง2ตัวครับคือ04 เม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับส่วนเลขธูปครับอัศจรรย์ครับก็คือ
04 จ้ะ
912ตรงกับอายุแม่ฮันนี่ที่เสียชีวิตคืออายุ 21ปี
จ้ะ ใช่ จ้ะ
โอ้ครับก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับก็ให้ไปตัดเหรียญนะครับนอกเลข3ตัว
จ้ะ
912อาจจะเป็น2112หรือว่า22ก็ได้
จ้ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้ ครับท่านผู้ชมครับให้ลองไปพิจารณาครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
กระท้ายนี้กับแม่น้องบ่มีอย่างเนาะก็อยากให้ทุกคนให้มีโชคลาภวันที่16พฤศจิกายนก็เดือนนี้กับพฤศจิกาแล้วก็ธันวาก็ซ้ำเฮาก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนได้เงินได้ทองก้อนใหญ่โตๆขอให้บุญบารมีตรงนี้จงเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้ก็ให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะคะ
ให้เหมือนเดิม
ท้ายนี้ก็ขอให้คนติดตามที่ชินบาร์เบอร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนเยอะๆนะขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขเลขนี้ให้เข้านะ
ครับ
จ้ะ
ครับถ่ายสุดท้ายนะครับเนาะผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับคุณแม่ประนอมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับงวดหน้าว่ากันใหม่ครับหรือว่าโค้งสุดท้ายพ้อกันใหม่นะครับเนาะสำหรับนี้ครับสวัสดีครับคุณแม่ประนอม
ครับรวยๆครับ
สาธุสาธุ